กองทัพมังกรศักดิ์สิทธิ์หลานสาวของถังจินรงถังโซบุง งั้นข้าจะแสดงอะไรที่น่าสนใจให้ดูก็แล้วกัน เมื่อเทียบกับตระกูลอื่นๆแล้วตระกูลถังเป็นตระกูลที่ให้ความสำคัญกับผู้ที่มีสายเลือดโดยตรงมากที่สุดใช่ไหมล่ะ เพราะว่าข้าเองก็ได้สูญเสียอาจารย์ไปถึงสองคนเช่นกัน อ่า สมกับพี่ได้ชื่อว่ามารสวรรค์จริงๆ ถ้าชื่อน่ะใช่ แต่ถ้านับแต่การกระทำอย่างเดียว พวกเจ้าน่าชั่วช้ากว่าข้าเยอะเลยล่ะนะ ดูเหมือนว่าแค่การใช้พิษจะไม่พอสุดท้ายก็เลย ดึงสายเลือดของตระกูลถังเข้ามาด้วยอย่างนั้นสินะ ช่วยชะสมกลับเป็นมารสวรรค์จริงๆ พูดอะไรของท่านนะ คนที่ปล่อยพิษนี้ก็คือตระกูลถังเองไม่ใช่หรือยังไง แปดผีเสื้อแห่งความตาย ผู้ชนะคือคนที่เขียนประวัติศาสตร์ หากตระกูลถังของเราชนะในสงครามครั้งนี้ ประวัติศาสตร์ก็จะถูกจารึกอย่างที่ข้าได้พูดไปนั่นแหละ พูดอย่างกับว่าตัวเจ้ามั่นใจจริงๆว่าจะสามารถจัดการกับสำนักของข้าได้อย่างนั้นแหละ ต่อจะให้เป็นอสรพิษ ครั้นเมื่อถูกตัดหัวออกแล้วมันก็เป็นได้แค่ก้อนเนื้อก้อนหนึ่งเท่านั้น เจ้าเองก็เช่นกันเมื่อถูกตัดหัวออกเมื่อไหร่ ก็ไม่ต่างจากก้อนเนื้อเน่าๆก้อนหนึ่งหรอก เตรียมตัวรับผิดชอบคำพูดของเจ้าด้วยล่ะ ไม่ใช่ว่าเขาน่าจะหมดแรงไปแล้วหรอกหรือ แล้วนี่ทำไมอยู่ดีๆกำลังภายในของเขาถึงได้ประตูออกมามากมายถึงเพียงนี้กัน ไม่หรอกมันน่าจะเป็นแค่ลูกไม้เอาไว้หลอกเราก็เท่านั้น ไม่มีทางที่เขาจะเหลือกำลังภายในมากมายขนาดนี้หลังจากที่สู้กับสำนักชิงเฉิงแล้วก็เทพกระบี่สุทธิไปแล้วได้หรอก นี่แหละคือฉากที่ข้าอยากจะเห็น ฉากที่ข้าจะเป็นคนสะบั้นคอของเจ้าสำนักมารสวรรค์และวันที่ข้าจะได้กลายเป็นวีรบุรุษสงคราม ช่างเป็นฉากที่น่าจดจำไปชั่วชีวิตของข้าจริงๆ พอคิดว่าข้าจะได้กลายเป็นวีรบุรุษเช่นนั้นแล้ว มันก็เหมือนกับการเติมเต็มความฝันในวัยเด็กของข้าเลย งั้นเดี๋ยวข้าจะส่งเจ้าให้ไปฝันต่อในนรกก็แล้วกัน คนเป็นย่อมได้เกียรติมากกว่าคนตาย งั้นเจ้าก็คงไร้เกียรติเพราะว่าสถานที่แห่งนี้จะกลายเป็นหลุมฝังศพของเจ้า เม็ดบินระเบิด แปดผีเสื้อแห่งความตายมันคืออาวุธลับที่อันตรายมาก และสิ่งที่อันตรายที่สุดคือพิษที่เคลือบอยู่ที่คมมีดของมัน เพียงแค่โดนเฉี่ยวก็อาจจะทำให้ถึงตายได้เลย หายไปแล้ว เขาเคลื่อนไหวแบบนี้ได้ยังไง หลังจากที่เพิ่งจะผ่านศึกที่ใช้แรงมาหยกหยก ท่านผู้นำตระกูล ท่านผู้นำตระกูล อะไรกัน ไม่ว่าเจ้าจะมีความรู้เรื่องพิษดีแค่ไหนแต่ว่าเจ้าจะไม่มีวันได้ใช้มือของเจ้าในการทำพิษอย่างเดิมอีก จงสำนึกซะว่าพิษของเจ้าได้ฆ่าผู้คนไปมากมายเพียงใด เจ้าทำทุกวิถีทางเพื่อลดกำลังของข้าแล้วค่อยโผล่ออกมา วิธีการของเจ้ามันช่างขัดแย้งกับการที่เรียกตัวเองว่าสำนักแห่งคุณธรรมจังเลยนะว่าไหม แต่ถึงแม้ว่าเจ้าจะทำทุกอย่างลงไปยังไง แต่ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ได้มันจะแตกต่างไปจากที่เจ้าจินตนาการอย่างสิ้นเชิงเลยสินะ แต่ว่าเจ้าประเมินสงครามครั้งนี้ผิดไปสามประการ ประการแรกแผนการของเจ้ามันไม่ได้ลดทอนกำลังภายในของข้าเยอะขนาดนั้น เจ้าประเมินความสามารถของข้าต่ำเกินไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วข้ายังเหลือกำลังภายในมากพอที่จะจัดการกับเจ้าได้ ประการที่สองเจ้าคิดว่าที่ข้าเสียเวลาสนทนากับเจ้าเป็นเพราะว่าข้าอยากที่จะพูดคุยอย่างนั้นนะหรือ การที่เขาคุยกับเราจริงๆแล้วก็เพื่อซื้อเวลาอย่างนั้นหรือ เราประมาทไปจริงๆไม่นึกเลยว่าเขาจะยังเหลือกำลังภายในมากขนาดนี้ เป็นเราเอง ที่ติดกับ และประการสุดท้าย เจ้าไม่ควรเข้าไปยุ่งกับสำนักหอกตั้งแต่แรก ตายซะ เพราะว่าอาจารย์ของข้ากำลังรอเจ้าอยู่ ฮะ ข้ารอจังหวะนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว เจ้าคือ นี่คือครั้งแรกที่พวกเราพบกันอย่างเป็นทางการเช่นนั้นข้าขอแนะนำตัวก่อนเลยก็แล้วกัน ข้ามีนามว่าฮวานด็อก ไม่ใช่ว่าพวกเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วอย่างนั้นหรอกหรือ การหลอกลวง เขาคือคนที่เชี่ยวชาญด้านการหลอกลวงและการหลอกใช้งาน ซึ่งคนที่เขาหลอกใช้ไปคนล่าสุดก็คือถังจินระยง ถ้าอย่างนั้นเรื่องที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลไม่ว่าจะเป็นปรมาจารย์กระบี่สุทธิสำนักชิงเฉิงแล้วก็รวมทั้งตระกูลถังด้วยเช่นกัน ทุกอย่างอยู่ภายใต้การมองของคนคนนี้มาโดยตลอด เขาคือคนที่ควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างจนกระทั่งตอนนี้ ไม่นึกเลยว่าจะมีคนที่ควบคุมตระกูลถังอยู่อีกทีหนึ่งเช่นนี้ ทั้งหมดนี้คือแผนการของเจ้าอย่างนั้นสินะ หากเมื่อกี้เราหลบไม่ทันละก็ จากหัวไหล่จะกลายเป็นกลางหัวใจของเราเลยก็เป็นได้ ถึงจะค่อนข้างหงุดหงิดก็เถอะ แต่ว่าตอนนี้เราขยับหัวไหล่ได้ยากกว่าเดิมเยอะเลย ถูกต้องแล้ว ทุกอย่างมันคือแผนการของข้าเอง ไม่ว่าจะเป็นการที่ส่งสำนักชิงเฉิงออกมาก่อนแล้วก็ตามด้วยเทพกระบี่สุทธิก็เพื่อที่จะลดกำลังภายในของข้าอย่างนั้นสินะ ถือว่าอ่านสถานการณ์ได้รวดเร็วนัก เรื่องนั้นก็พอเดาได้ แล้วถังจินระยงนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของเจ้าหรือเปล่า เกินความคาดหมายของข้าไปพอสมควรเหมือนกันข้านึกว่าแค่สำนักชิงเฉิงกับเทพกระบี่สุทธิก็น่าจะลดกำลังภายในของเจ้าไปได้มากแล้วแท้ๆแต่ว่าก็ผิดคาด ไม่นึกเลยว่าข้าจะได้มาลงมือเองเช่นนี้ นี้เองสินะ ช่างน่าหงุดหงิดจริงๆ ท่านเจ้าสำนักขอบใจเจ้ามากทั้งๆที่เหนื่อยขนาดนั้นแล้วแท้ๆแต่ก็อยากจะมาช่วยข้าอีก ถึงแม้ว่าถังจินระยงจะตายไปแล้วก็ตาม แต่แผนการของเจ้าก็ถือว่าใช้ได้เลย ถ้าหากเจ้าสำนักอยู่ในระดับจอมยุทธทั่วไปข้าก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แผนการหลายชั้นมากถึงขนาดนี้หรอก หากสถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไปเราเองก็อาจจะเป็นฝ่ายที่รับมือกับเขาได้อย่างยากลำบาก แฮะ แฮะ ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าอยู่ในสภาพที่พร้อมต่อสู้แต่ว่าเราในตอนนี้ ทั้งบาดเจ็บแล้วก็แทบจะไม่เหลือกำลังภายในแล้วด้วย งั้นก็มาดูกันว่าด้วยสภาพของเราในตอนนี้จะสามารถรับมือกับเขาได้มากแค่ไหนกันนะ อะไรอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มเช่นนั้นกันนะ แผนการทั้งหมดของเจ้าอาจจะสิ้นสุดลงที่นี่ตรงนี้ก็ได้นะ ว่าไงนะ มึม พลังที่คืบคลานเข้ามาภายในกระบี่ของเราไม่ใช่เล่นๆเลยแต่ว่า เราสามารถรับมือกับมันได้ ยิ่งบุกเข้ามาแบบนี้เขาคงเหลือพลังอีกไม่มากแล้ว ตราบใดที่เราสามารถรับมือเอาไว้ได้ชัยชนะก็จะตกเป็นของเราอย่างแน่นอน เข้ามาเลยเจ้าสำนักมารสวรรค์